ชิบหายแล้ว เอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย เอกอัครราชทูตนะครับ เอกอัครราชทูตนะ เบอร์หนึ่งเลยนะ ประจำประเทศไทย ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อไทย บอกว่าสหรัฐอเมริกาพร้อมที่จะสนับสนุนนะครับ ประเทศไทยในการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่อยู่ในเขมร สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องป๋าหนุ่ยทีวีและทางช่องเขมรวันนี้นะครับ ก็รับเป็นว่าเป็นความซวยของเขมรนะครับ ที่แม่งนะฮะพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก คนในชาติก็เริ่มที่จะว้าวุ่น กรุงพนมเปญก็จะเริ่มวุ่นวาย ปอยเปตนี่เจ๊งชิบหายกันไปหมดแล้วนะครับ เหลือแต่สีหนุวิลเท่านั้นที่กำลังจะพินาศ เนื่องจากว่าเมื่อวานนี้ หก จังหวัดนะครับ ที่กสทช.รวมถึงโอเปอเรเตอร์ต่างๆ ไปลดทอนสัญญาณนะครับคำว่าไปลดทอนสัญญาณนั้นหมายความว่าเขมรนี่ใช้ไม่ได้นะครับ เขมรใช้ไม่ได้ ลดทอนสัญญาณเพื่อให้สัญญาณเนี่ยนะครับ ตกจากเนี่ยที่สายส่งมันส่งไปถึงนะครับ ปกติสายส่งมันส่งถึงมันก็มีเสาสัญญาณคอยกระจายเสาใช่ไหมเขาไปลดตรงเสาเนี่ยลด drop สัญญาณลงหมด ให้เป็นขึ้นขีดแดงขึ้นขีดแดงก็หมายความว่าใช้งานไม่ได้ ที่เขาไม่ตัดตรงนั้นเลยเนี่ยครับเพราะว่ามันจะมีคนไทยที่อยู่ฝั่งนี้เนี่ยฝั่งนี้เป็นฝั่งไทยหมดเลย แต่ฝั่งนี้เป็นฝั่งเขมรเขาตัดสัญญาณตรงนี้ drop สัญญาณตรงนี้ลงให้หมด ให้ใช้ไม่ได้ ถ้าเกิดว่าตัดปุ๊บเนี่ยสัญญาณที่มันวิ่งผ่านมาเนี่ยตรงคนไทยจะได้รับผลกระทบไปด้วย แต่ว่านะครับกสทช.เขาก็ไป drop สัญญาณไม่ให้เขมรใช้นี่ชิบหายกันหมดเลยนะฮะตอนนี้ชิบหายกันหมดเลยหลายจุดด้วยกันที่เราไป drop สัญญาณเอาไว้นะครับในกรุงพนมเปญเราก็ drop สัญญาณได้บางจุดนะครับแต่ปอยเปตนี่ drop สัญญาณทั้งทั้งปอยเปตเลย drop สัญญาณหมดเท่ากับว่าตอนนี้นะครับปอยเปตไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตของทางฝั่งไทยใช้ ไม่ต้องตัดครับเรา drop สัญญาณเอานะครับนั่นนะที่เราต้อง drop สัญญาณในช่วงนี้นะครับก็เพราะอะไรฮะก็เพราะเราต้องการที่จะระงับ call center นะครับนะฮะเราต้องการระงับให้ call center เนี่ยไม่สามารถทำงานได้ ให้แก๊งสแกมเมอร์ไม่สามารถใช้อินเทอร์เน็ตหลอกคนได้ อันนี้เราทำไปเรียบร้อยแล้วนะครับโดยเฉพาะยิ่งนะครับเมื่อวานนี้เอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย ก็ได้ออกมาแถลงข่าวยืนยันสนับสนุนนะครับว่าสหรัฐอเมริกาพร้อมสนับสนุนร่วมมือกับรัฐบาลไทยปราบ call center นะครับปราบ call center ที่อยู่ในประเทศเขมร อันนี้เอกอัครราชทูตก็พูดชัดเจนเขาเจาะจงไปที่เขมรเลยนะครับวันนี้ไทยเรามีแนวร่วมชัดเจนก็คือสหรัฐอเมริกา ก็ผมบอกแล้วไงครับว่าเขมรยุคนี้เนี่ยมันกลัวสหรัฐยุคนี้ชิบหายโดยเฉพาะอย่างยิ่งยุคพ่อใหญ่ทรัมป์เนี่ยเขมรเนี่ยเคยได้รับบทเรียนมาตั้งสมัยพ่อใหญ่ทรัมป์หนึ่งแล้วนี่พ่อใหญ่ทรัมป์สองกลับมาแล้วรัฐมนตรีก็หน้าเดิมๆโดยเฉพาะยิ่งรัฐมนตรีต่างประเทศเขมรนี่นะครับไอ้รัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาคนนี้เขมรนี่กลัวจนขี้ขึ้นสมองเลยอะไม่รู้เขาไปทำอะไรไว้เมื่อสมัยแรกนะผมก็ไม่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ผมรู้ว่าเอ่อพอทรัมป์เนี่ยก่อนเข้าสาบานตนรับตำแหน่งเขาประกาศชื่อรัฐมนตรีแล้วใครจะมาเป็นรัฐมนตรีเขาบ้างปรากฏว่ายังไงครับปรากฏว่ามีชื่อรัฐมนตรีต่างประเทศคนนี้ไอ้ฮุนเซนแม่งโอ้ขวัญอ่อนเลยอะ <coughs> ผวาเลยนะครับได้ออกมาพูดถึงนโยบายของเขมรที่มีท่าทีต่อสหรัฐอเมริกาในยุคพ่อใหญ่ทรัมป์สองและนโยบายของนายฮุนเซนก็ดูเหมือนว่าจะอ่อนน้อมถ่อมตนด้วยดูเหมือนจะกลัวไงก็ไม่รู้แล้วหลังจากนั้นนายฮุนมาเน็ตก็ไปเทียบเชิญเรือรบเข้ามาจอดฝั่งนะครับก็มาทำความรู้จักกันอะไรกันแล้วก็อ้างว่าตัวเองเป็นศิษย์เก่าเวสต์พอยต์อยากจะมีการฝึกร่วมระหว่างเขมรกับอเมริกาซึ่งอเมริกาก็ไม่เล่นด้วย เขาไม่เล่นกับเขมรด้วย แล้วยิ่งมาวันนี้นี่นะครับ อเมริการู้ว่าแม่ง call center นี่อยู่ในเขมรทั้งหมดเนี่ย โอ้โหเขาก็เตรียมตัวเลย แล้วยิ่งไทยประกาศเป็นเจ้าภาพเองด้วย อเมริกาก็พร้อมสนับสนุนเต็มที่ แต่ทางจีนนี่เขาก็มีพูดอยู่ว่าเขาก็พร้อมจะสนับสนุนในการปราบปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ แต่สุดท้ายจีนก็เงียบหายไปก็ไม่ได้มีการส่งสัญญาณอะไรมา นอกจากในวันฉลองวันสถาปนาครบรอบกับความเป็นเพื่อนกันนะครับ เท่านั้นเองฮะก็วันนั้นวันเดียวนะครับ แต่หลังจากนั้นมานี่นะก็มีการติดต่อระหว่างกองทัพอากาศด้วยกันก็ยังคุยกันอยู่ แต่ในในส่วนนโยบายจีนในการปราบคอลเซ็นเตอร์ในเขมรนี่ก็เงียบไป เอาละครับ เราจะเข้าใจได้ว่าจีนอาจจะมีปัญหาเรื่องรถ อี วี ในปัจจุบันนี้ นะครับเขาอาจจะเครียดอาจจะไม่มาเต็มที่ตรงนี้ แต่เรามีอเมริกา เรามีอเมริกาอยู่วันนี้ไทยต้องใช้ศักยภาพทั้งหมดที่มีไปคุยกับอเมริกาแล้วขอให้อเมริกาโดดลงมาเล่นเต็มตัวด้วย ผมบอกให้เลยนะทำไมการเมืองจนเกินไปมากนักนะเขมรพังหมดเลยนะ เขมรพังหมดเลยเทคโนโลยีของเรากับเทคโนโลยีของเขามันต่างกันนะของเรามัน high high-end ไอของนี่มันยังทานินอยู่เลยอะ เราเล่นเครื่องเสียง high-end ไปแล้วอะ จริงไหมครับ แล้วยิ่งยิ่งงบประมาณในการอะไรฮะในการลงทุนเข้าไปจัดกิจกรรมปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เราก็ดีๆแล้วก็ของงบจากอเมริกามาได้มาช่วย และขอสนับสนุนนะครับ นักวิทยาศาสตร์นะครับเอ่อนักโปรแกรมเมอร์ของอเมริกาเนี่ยมาจับมือกับนักโปรแกรมเมอร์ไทยร่วมกันกับบริษัทไทยเนี่ยตัดสัญญาณวางแผน ทำอะไรได้หลายอย่างอะผมบอกตรงๆนะไทยตอนนี้ทำอะไรได้หลายอย่าง และที่สำคัญข่าวดีก็คืออเมริกาก็ใช้มาตรฐานภาษีเดิมรวมถึงไทยเราก็ใช้มาตรฐานภาษีเดิมด้วยนะครับตอนเนี้ย นะก็นั่นเป็นเรื่องข่าวดีซึ่งซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับถ้าเราสามารถจัดการไอ้ไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์นี้ได้เนี่ย ฮุยวันนี่พังเลยนะครับ ฮุยวันพังเลยเพราะศูนย์กลางมันอยู่ที่เขมรแล้วเงินทุกบาททุกสตางค์ที่แม่งโอนเข้ามาในในเขมรโอนปุ๊บมันวิ่งไปฮุยวันปั๊บโอนปุ๊บวิ่งไปฮุยวันปั๊บที่ผมรู้ตรงนี้เพราะว่าผมมีเพื่อน เพื่อนผมคนหนึ่งกันแล้วกัน เป็นพนักงานสอบสวน เขาเคยเปิด เขาเคยเปิดเส้นทางทางการเงินให้ผมดูรู้ไหมครับว่า วันหนึ่งเนี่ยเงินวิ่งออกพันกว่าล้าน ผมเห็นเส้นเส้นเงินเขาหมดเลยนะเข้ามาบัญชีนี้ เวลาเท่านี้แค่วินาทีเดียวแม่งออกไปอีกบัญชีหนึ่งและบัญชีนี้นะครับ อีกวินาทีหนึ่งแม่งออกไปข้ามประเทศไปเลย สองสองสองแค่สองชั้นเองนะจากบัญชีนี้ในไทยเข้าไปบัญชีในไทย แล้วก็เข้าบัญชีนอกประเทศไปเลย ถ้าเกิดสมมติเราจัดการตรงเขมรนี้ได้เนี่ยวีวันก็เป็นไงไปต่อไม่ได้ วันนี้ยังมีบริษัทในเครือวีวันซึ่งวีวันจริงๆเจ๊งไปแล้วนะ อันนี้ต้องบอกก่อนจริงๆวีวันนี่เจ๊งไปแล้ว แล้วบริษัทในเครืออีกหลายบริษัทที่เจ๊งตามไปเพราะโดนสหรัฐอเมริกาเล่น แต่ก็ยังมีบริษัทที่นะครับอยู่ในหลืบในซอกพวกนี้เล็กๆน้อยๆเนี่ยไอ้ที่วิ่งกันอยู่อาจจะวิ่งกันอยู่นอกสหรัฐอะไรพวกนี้ นะครับยังมียังมีแหล่งเงินที่วิ่งเข้าไปตรงนั้นอยู่นายฮุนเซนหรือครอบครัวฮุนเซนเนี่ยก็ยังอาศัยเงินจากช่องทางตรงนั้นได้อยู่นะครับถามว่าเขาเดือดร้อนไหมเดือดตัวเนี้ยฮุนเซนเดือดร้อนแน่ แต่จะมากจะน้อยก็อยู่ที่อยู่ที่ตัวเขานะครับว่าเราสามารถจะจัดการเขาได้มากน้อยขนาดไหน แต่ถ้าเราเอากล่องฮับเนี่ยมาปาทิ้งให้มันแตกให้มันพังก็เป็นไงครับ ไม่มี hub สายแลนก็ต่อไม่ได้เพราะสายแลนต่อไม่ได้ก็คือตัดการเชื่อมโยงเงินทองที่จะวิ่งเข้ามาสู่เขมรทั้งหมดเลย ถ้าเราจัดการเขมรตรงนี้ได้ นะครับและที่สำคัญอย่าไปหลงเป้าไอ้คอลเซ็นเตอร์ไอ้สแกมเมอร์มันอยู่ที่นู่นครับสีหนุวิว นะมันอยู่ที่สีหนุวิวอย่าไปหลงประเด็นปอยเปตปอยเปตนี่ชิบหายไปแล้วปอยเปตเจ๊งไปหมดแล้ว รายได้จากบ่อนการพนันเกือบไม่มีแล้ว แต่ทีนี้เราต้องพุ่งเป้าไปที่อะไรฮะ นายพลปากหมาไอ้พลเอกตีเซเฮฮาฮาเนี่ยไอ้เนี่ยปากหมาท้ารบกับไทยอยู่เนี่ย นะครับต้องไปเอาที่สีหนุวิวเอาให้ชิบหายไปหมด นะครับถ้าเราตัดแหล่งเงินทุนมันได้เนี่ยมันไม่มีปัญญาจะส่งเสริมทหารมารบกับเราหรอกก็ทุกวันนี้ทหารที่อยู่ตามชนบทตามแนวชายแดนยังต้องถือถังกระมังหม้อไปนั่งขอทานคนในเมืองอยู่เลย ทหารมันไม่มีจะกินมันทอดทิ้งทหารของมันไอ้ที่เราเห็นภาพมาโอ้โหมาม่าเป็นร้อยลังข้าวสารเป็นร้อยกระสอบน้ำดื่มเป็นร้อยแพ็คไอ้พวกนี้เอามาตั้งเสร็จแล้วก็ขนขึ้นรถเอากลับไปขอให้ได้ถ่ายรูปแล้วก็เดี๋ยวแจกกันคนละแปดบาทบอกปิดปากไงค่าปิดปากคนละแปดบาทบอกเออเอาไปเอาไปกูถือว่ากูทำคอนเทนต์เสร็จแล้วเอากลับไปนะครับมันต้องการสร้างให้คนในชาติมันเห็นว่าจริงๆเขมรรักกันเองนะทหารของเรามีกินมีใช้นะครับอยู่สุขสบายแม้กระทั่งอยู่ตามแนวชายแดนก็ยังมีของกินแต่ภาพความเป็นจริงคือออกมาขอทานแดกแล้ว แล้วผมถามว่าฮุนเซนจะเอาเงินจากไหนไปช่วยขนาดตอนมันมีเงินมันยังไม่ช่วย วันนี้นายฮุนเซนเปิดมูลนิธิบังคับให้เพื่อนสนิทเปิดเพื่อนสนิทบริจาคไปแล้วเนี่ยเจ็ดพันกว่าดอลลาร์นะครับเป็นเงินหลายแสนบาททุกวันนี้ไอ้เงินหลายแสนบาทที่อยู่ในมูลนิธิที่จะช่วยทหารชนบทที่จะมารบกับไทย ถึงมือทหารบ้างหรือเปล่าหรืออยู่ในกระเป๋าของนายฮุนเซนแล้ว ทำไมทหารของเขมรต้องออกมานั่งขอทานอยู่ตรงนี้ ถ้าเราตัดสัญญาณทุบหับพังสายแลนเข้าเชื่อมไม่ได้เท่ากับว่าเป็นไงเราทุบกระปุกออมสินของฮุนเซนพังหมดแล้วถ้าเราตีฮุนเซนพังได้เตเซียเฮฮาฮาก็ตายด้วยเพราะตอนนี้ call center สแกมเมอร์อยู่ที่สีหนุวิวและเป็นพื้นที่เขตอิทธิพลของครอบครัวตระกูลเซไอตระกูลเต หรือนายสังวานหินกลิ้งนี่แหละครับก็ก็ขอแสดงความยินดีก็ขอขอบคุณเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศไทยด้วยขอให้ร่วมมือกันอย่างจริงจังอย่าเอาไว้ครับถ้าไม่มีประเทศเขมรเลยยิ่งดีผมส่งเสริมสนับสนุนเลยนะครับมีไปก็เป็นภาระอาเซียน นะครับสำหรับคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากการกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ